อันยองค่ะ รวม สาม โรงพยาบาลผ่าตัดขากรรไกรที่สวยและปลอดภัย โรงพยาบาลบาโนบากิศัลยกรรมขากรรไกรเพื่อใบหน้าที่สมส่วนและแก้ไขการใช้งานของขากรรไกรเฉพาะที่บาโนบากิพลาสติกเซอร์เจอรี่แผลเฉียงเพิ่มพื้นที่ข้อต่อของกระดูกสำหรับการตึงที่มั่นคงมากขึ้น การวินิจฉัยโครงสร้างใบหน้าที่ทำให้แม่นยำด้วยการวิเคราะห์สามมิติ การวางแผนการผ่าตัดร่วมกับศัลยแพทย์ช่องปากที่เชี่ยวชาญ เหมาะสมกับเคสที่หลากหลาย การพักฟื้นจึงสะดวกและปลอดภัยกว่า โดยคุณหมอโอซังยอนศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านขากรรไกร โรงพยาบาล ไอ ดี ศัลยกรรมขากรรไกรของ ไอ ดี Hospital เพื่อการรักษาผิดรูปของขากรรไกรที่รุนแรง จากการผ่าตัดขากรรไกรที่เคยมีระยะการรักษาที่ใช้เวลานาน กับขั้นตอนการพักฟื้นที่ค่อนข้างลำบาก แต่ในปัจจุบัน ไอ ดี Hospital คำนึงถึงความสบายของคนไข้ พร้อมกับได้ผลลัพธ์ในการผ่าตัดที่ปลอดภัย พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการผ่าตัดที่ทำให้รูปหน้างดงามอย่างสมบูรณ์แบบ โดยคุณหมอลีคยองมิน กับคุณหมอควอนจูยงค่ะ โรงพยาบาล อี ยู โรงพยาบาลศัลยกรรมเฉพาะทางโครงหน้าขากรรไกร อี ยู ทุกๆการผ่าตัดที่โรงพยาบาลเฉพาะทางโครงหน้าขากรรไกร อี ยู ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้อำนวยการคิมจงยุน และแพทย์ผู้อำนวยการชินฮีจินทั้งสองท่าน เพราะเราทำการผ่าตัดเฉพาะกระดูกใบหน้า เรามีทีมแพทย์เฉพาะทาง รวมถึงพยาบาล ช่างทันตกรรมที่ปรึกษา และพนักงานทุกคนที่รู้เกี่ยวกับกระดูกใบหน้าเป็นอย่างดี หลังการผ่าตัดเรามีทีมแพทย์ดูแลเฉพาะทาง เพื่อดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิด เพื่อลดภาระความยุ่งยากของคนไข้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สาม โรงพยาบาลด้านขากรรไกร ชอบโรงพยาบาลไหนทักมาสอบถามได้นะคะที่ ไลน์ แอท Oppa Me